สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามสำหรับในวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องสร้างสรรค์องค์ประกอบดนตรี การเปรียบเทียบองค์ประกอบดนตรีในงานศิลปะ การเปรียบเทียบองค์ประกอบดนตรีในงานศิลปะแต่ละแขนง ในงานศิลปะแต่ละแขนง มีองค์ประกอบต่างๆกันในการสร้างสรรค์ผลงานดังนี้ ในการสร้างสรรค์ผลงานทางด้านดนตรีจะมีองค์ประกอบที่สำคัญคือ ทำนอง อัตราจังหวะ เสียง และการประสานเสียง องค์ประกอบดนตรี ทำนอง เมโลดี้ คือตัวโน้ตที่ประกอบรวมกันเป็นประโยคคล้ายกับภาษาพูด ทำนองมีความหลากหลายแตกต่างกันไปตามลักษณะ เช่น ทำนองสนุกสนาน เศร้าสร้อย อัตราจังหวะ เทมโป บทเพลงแต่ละบทเพลงจะมีการเคลื่อนที่ทำนองแตกต่างกันออกไป ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับผู้ประพันธ์ว่าจะให้มีความช้าเร็วเท่าไหร่ และในทางปฏิบัตินั้น การกำหนดช้าเร็วของแต่ละคนไม่เท่ากัน จึงมีเครื่องกำหนดช้าเร็วที่เรียกว่าเมโทรโนม โดยใช้การกำหนดจังหวะว่าในนาทีจะมีจังหวะเคาะกี่ครั้ง เช่น อัลเลโกร มีความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ครั้งต่อนาที เสียง โทน จากการสั่นสะเทือนของวัตถุ ซึ่งถูกส่งไปยังหูโดยผ่านชั้นบรรยากาศเสียงที่ได้ยิน จะเป็นเสียงสูง เสียงต่ำ เสียงดัง เสียงเบา หรือมีคุณภาพอย่างไรนั้น ขึ้นอยู่กับแหล่งกำเนิดเสียง และจำนวนรอบต่อวินาทีของการสั่นสะเทือน ที่ทำให้เกิดเสียงนั้น และสามารถแยกแยะได้เป็นระดับเสียง ความเข้มของเสียง คุณภาพเสียง ความยาวเสียง การประสานเสียง Harmony การผสมผสานของเสียงที่มีมากกว่าหนึ่งเสียงในแนวตั้งหรือในเวลาเดียวกัน รูปแบบการประพันธ์เพลง ฟอร์ม หรือฉันทลักษณ์ เป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งที่ทำให้ผู้ฟังเกิดอารมณ์ดนตรีที่มีรูปแบบเปลี่ยนแปลงไปอย่างมีระบบและระเบียบ ทำให้ผู้ฟังรู้สึกประทับใจ สัมผัสกับสุนทรียรสได้ง่ายและเป็นอมตะ สรุปองค์ประกอบดนตรี หนึ่ง เสียงดนตรี โทน เป็นเสียงที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมา โดยการนำเสียงต่างๆ มาจัดระบบให้ได้สัดส่วน มีความกลมกลืนกัน โดยทั่วไป เสียงดนตรีจะเกิดจากเสียงของเครื่องดนตรี และเสียงร้องเพลงของมนุษย์ สอง ทำนอง Melody หมายถึง เสียงสูง เสียงต่ำ เสียงยาว เสียงสั้น ของเครื่องดนตรีหรือเสียงคนร้อง ทำนองของดนตรีหรือบทเพลงนั้นจะแตกต่างกันออกไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความประสงค์ของผู้ประพันธ์เพลง สาม จังหวะ Rhythm หมายถึง การเคลื่อนไหวที่สม่ำเสมอ อาจกำหนดไว้เป็นความช้าเร็วต่างกัน ในทางดนตรีแล้วนั้น การกำหนดความสั้นยาวของเสียงที่มีส่วนความสัมพันธ์กับระยะเวลาในการร้องเพลง หรือเล่นดนตรี จะต้องมีจังหวะเป็นเกณฑ์ ถ้าร้องเพลงหรือเล่นดนตรีไม่ตรงจังหวะ ก็จะไม่มีความไพเราะเท่าที่ควร สี่ การประสานเสียง Harmony หมายถึง เสียงของเครื่องดนตรีและเสียงร้องเพลงของมนุษย์ที่มีระดับเสียงต่างกัน เปล่งเสียงออกมาพร้อมกัน โดยเสียงที่เปล่งออกมานั้นจะต้องผสมผสานกลมกลืนกันฟังแล้วไม่ขัดหู ห้า รูปแบบการประพันธ์เพลง ฟอร์ม หรือฉันทรักษ์ เป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งที่ทำให้ผู้ฟังเกิดอารมณ์ดนตรีที่มีรูปแบบเปลี่ยนแปลงไปอย่างมีระบบและระเบียบ ทำให้ผู้ฟังรู้สึกประทับใจ สัมผัสกับสุนทรียรสได้ง่ายและเป็นอมตะ สำหรับบทเรียนเรื่ององค์ประกอบของดนตรีก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้นักเรียนหมั่นไปฝึกฝนและทบทวน แล้วกลับมาพบกันในครั้งต่อไปค่ะ